สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับป้าหน่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนชงชาเขียวเย็นนะ แต่เป็นขนาด 20 ออนซ์นะคะ สำหรับแก้ว 20 ออนซ์นี้นะคะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆมีติดร้านไว้ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้านะคะ ซึ่งราคา 20 บาท แล้วก็ขนาดแก้วไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าที่จะได้ควักซื้อเราได้ง่ายขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ เราใช้ผง ชาเขียวที่ 2 ช้อนโต๊ะ ไม่ต้องพูนนะคะเพื่อนๆ ก็เคาะๆให้พอดีนะ ต่อมาใส่น้ำร้อนค่ะ ใช้ 125 ml ค่ะ ใส่น้ำร้อนแล้วเราก็พักเขาไว้นะคะ ชงทิ้งไว้นิดนึง เรามาเตรียม ส่วนผสมอย่างอื่นก่อนนะ ต่อมาเรามาเตรียมส่วนผสมค่ะ ใช้ครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะ พูนๆนะ แล้วตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ใช้ไม่ต้องพูนนะคะเพื่อนๆ ให้พอดีพอดี เคาะๆเขานิดนึง เราก็ชงชานะคะ ได้ที่แล้ว เราก็ใช้ถุงกรองนะคะ เบอร์เล็กนะ แล้วก็กรองเหมือนเดิมเลยค่ะ บีบเอาน้ำชาออกนะ สำหรับตัวแก้ว 20 ออนซ์นี้ มีเพื่อนๆได้ขอมานะคะ ป้าได้ลองปรับสูตรแล้วก็คำนวณต้นทุนแล้วเนี่ย ได้กำไรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย เท่ากันกับตัวแก้ว 25 บาทเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ลูกค้าน่าจะ ตัดสินใจซื้อได้ง่ายด้วยนะคะ เนื่องจากราคา 20 บาทนะ ต่อมาเป็นนมข้นหวานค่ะ ใช้ที่ 25 ml ค่ะ ตัวนี้ก็หวานกำลังดีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ ใช้ 25 ml ค่ะ ชงให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมด้วย ที่ตีฟองนม ถ้าเพื่อนๆท่านไหน ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ชงได้ตามปกติค่ะ แก้ว 20 ออนซ์นี้นะคะสำหรับเมนูอื่นๆ ป้าก็จะทำในคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะ เราก็เตรียมน้ำแข็งนะคะที่พูนแก้ว แก้วนี้ก็รับรองความอร่อยเข้มข้น เหมือนเดิมค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับชาเขียวเย็นขนาด 20 ออนซ์ของเรา หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการชง สูตรการชงนะคะ ก็สอบถามมาได้ที่คอมเมนต์นะคะ และฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ